กราบสวัสดีเหล่าจอมยุทธทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็กลับมาอยู่กับเกม 9yin นะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาทำ quest ภารกิจต่างแดนต่อนะท่านผู้ชม โอเคครับ ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันเสาร์อาทิตย์นะ เราสามารถลง กิจกรรมได้ ซึ่งกิจกรรมช่วงเสาร์อาทิตย์ก็คือนี่ครับ ช่วงที่ 3 ของยุทธจักรต่างแดน ซึ่งมันจะเป็นศึกหุบเขาคนโฉดนะท่านผู้ชม โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปอ่านดู เราลงได้ทุกเสาร์อาทิตย์ตั้งแต่เวลา 9 โมงจนถึง 11 นาฬิกานะท่านผู้ชม ก่อนเที่ยงคืน ซึ่งตอนนี้ผมเหลือเวลา 10 นาที ซึ่งเดี๋ยวเราจะมา ลงให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลย โอเคครับ เรามาหน้าแรกเลยเรื่องราวยุทธจักร แล้วก็เรากดเข้าไปที่คำว่าศึกหุบเขาคนโฉดนะครับ ซึ่งจำนวนครั้งต่อวันเราสามารถลงได้ 10 วันนะท่านผู้ชมตั้งแต่ 9 โมงถึง 11 โมง โอเคครับ หรือก็คือ 5 ทุ่มนั่นเองท่านผู้ชม โอเค เดี๋ยวเรากดเข้ากันไปเลยครับ น่าจะรอบสุดท้ายของวันนี้พอดีครับท่านผู้ชม โอเคครับ หลังจากที่เราเข้ามาเขาก็จะสุ่มฝ่ายเรานะระหว่างตรงง้วนหรือต่างแดนนะท่านผู้ชม ซึ่งเดี๋ยวผมขอก่อกองไกวซึ่งชุดแบบนี้ที่ผมได้ก็คือน่าจะเป็นชาวต่างแดนนะ ซึ่งวิธีเล่นก็ไม่ยากนะครับ มี หน้าที่ หลักๆเลยคือสะสมแต้มกับยึดธงนะ สะสมแต้มนี้ก็เราก็ได้จากการฆ่าหรือว่าอะไรพวกนี้ด้วยท่านผู้ชม แล้วก็เราก็ต้องคอยยึดธงฝั่งตรงข้ามนะ เพื่อให้คะแนนเราขึ้นเร็วกว่าอีกฝั่งหนึ่ง ถ้าเหมือนเราสู้ใครไม่ได้ เราก็ไป เน้นป้องกันธงหรือว่ายึดธงศัตรูก็ได้นะท่านผู้ชม โอเค เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับ เนี่ยธงมันจะเป็นอย่างนี้ท่านผู้ชมเราสามารถไล่ยึดได้ เดี๋ยวผมดูปาร์ตี้ผมก่อนปาร์ตี้ผมอยู่ตรงไหนกันบ้าง นี่ปาร์ตี้อยู่ตรงใจกลางเลยท่านผู้ชมไปครับ เขาน่าจะบวกกันอยู่นะตรงกลางนั้นน่าจะยึดธงกันอยู่ ถ้าเราสู้ใครไม่ได้เราก็เน้นยึดธงให้ทีมนะ อันนี้เป็นของน่าจะเป็นของต่างแดนแล้วท่านผู้ชมธงสีแดง โอเค เดี๋ยวเราวิ่งวนดูท่านผู้ชม นี่เขากำลังสู้กันอยู่เลยครับ โอเค ล่วงไปครับ เข้าไปช่วยเพื่อนหน่อย โอเคเราไม่ต้องตีให้เขาตายนะเราตีให้เขาร่วงก็พอเราจะได้มีเวลายึดธงของเราท่านผู้ชม ซึ่งตอนนี้ฝั่งต่างแดนก็เป็นฝ่ายนำอยู่นะ โอเคก็ไม่ยากนะท่านผู้ชมหลักๆก็เนี่ยเราจะได้เข้ามาฝึก PVP ในนี้ด้วย เหมือนถ้าเพื่อนๆเบื่อลงดันลงอะไรแล้วก็สามารถมาลงยุทธจักรต่างแดนได้ท่านผู้ชมแก้เบื่อได้ดี ถือว่ามาฝึกฝีมือด้วย จะแพ้ชนะไม่เป็นไรนะ แต่ถ้าชนะเราก็จะได้ไอ้แต้มนี่เยอะหน่อยท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวผมขอใช้นี่หน่อย ธงฝั่งเราน่าจะยึดหมดแล้วแต้มขาดลอยเลยท่านผู้ชม ยังไงก็อย่าลืมมากันนะครับท่านผู้ชม เราจะได้มีวิชาให้ใช้เพิ่มขึ้น เอาแต้มจากนี้ไปนี่วิชากันครับ ตอนนี้ โอเคเราใกล้จะชนะแล้ว เฝ้าธงเลยตอนนี้รอฝั่งอีกฝั่งมาท่านผู้ชม คนน่าจะน้อยนะช่วงดึกๆอย่างนี้ตอนนี้ทีมผมเห็นมีอยู่แค่3คนเองท่านผู้ชม ถ้ามาช่วงกลางวันคนน่าจะเยอะอย่างนี้ ตอนนี้เซิร์ฟยังเปิดใหม่ๆก็ รีบมาลงกันนะครับเดี๋ยวพอหลังๆมันจะมีพวกลงมาบอทเยอะมันเราต้องวัดดวงครับว่าจะได้ฝั่งคนเล่นหรือว่าฝั่งบอท ถ้าไปได้ฝั่งบอทเราก็อาจจะแพ้อาจจะทำแต้มยากหน่อย โอเคนุกเขาจะมาแล้วครับท่านผู้ชม เขาน่าจะไปยึดธงไหม โอ้ม้าเขาอย่างเท่เลย น่าจะเป็นม้าเติมนะท่านผู้ชม นี่เขามาแล้ว โอเคล่วง เดี๋ยวเราไปช่วยอีกคนหนึ่งของเราครับ ดูเหมือนฝั่งเขาคนจะน้อยกว่าไหม เข้ามาแค่2คนเองท่านผู้ชม โอเค ล่วงแล้ว ถ้าคนเยอะๆมันก็จะนัวสนุกกว่านี้นะท่านผู้ชมตอนนี้คนน้อย ซึ่งผมแนะนำถ้ามีเวลาก็มาลงนะลงแค่เสาร์อาทิตย์เองวันละ10รอบรอบนึงก็ไม่กี่นาทีครับ เนี่ยเดี๋ยวพอแต้มถ้าสมมติแต้มเราถึง500ไวใช่ไหมท่านผู้ชมมันก็จะชนะไวไม่ต้องรอหมดเวลาเนาะ ดูซิก็จะมาไหม ผมยังไม่มีสไลด์นะจะสู้คนอื่นลำบากหน่อย โนโนโนกำลังจะมาแล้ว มาดีมาดี เขามีสไลด์ก็มีสไลด์ท่านผู้ชม โอ้ทีมเราโดนลุมอยู่ท่านผู้ชม ติดเหมือนไหมครับ โอเคเราถูกชิงออก โอ้ยโอ้ยโดนโดนโดนครับโดนโดนโดนท่านผู้ชม ก็วันติใส่ กล้ามาก จัดการทีละตัวก่อนท่านผู้ชม อันติมาก็อันติกลับครับ โอเคล่วงไป โอ้ ผิดตัวท่านผู้ชมสวยแล้ว เขาอันติครับ ถอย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 เราจิบ ยังโดนครับท่านผู้ชมไม่เป็นไร เหลือแค่ประมาณ23แต้มท่านผู้ชม เดี๋ยวต้องรีบไปช่วยเพื่อนครับ ตรงนี้ธงของเราใกล้จะแตกแล้ว คนนี้สายระยะไกลสู้เก่งอยู่ครับท่านผู้ชม โดนลุมแล้วเขาโดนลุมแล้ว เดี๋ยวเรารีบกินอาหารรีบไปครับท่านผู้ชม <laughs> ฝั่งเราท้า 1-1 ผมไม่มีสไลด์นี้ สู้ยากมากท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวเราไปดูธงก่อนครับ โอ้ธงฝั่งนี้โดนยึดอยู่ท่านผู้ชม ใช่ไหม เราส้มธงไงวะ เดี๋ยวผมขอดูตั้งค่าปุ่มกดหน่อยท่านผู้ชม อ๋อมันน่าจะคูลดาวน์อยู่ครับท่านผู้ชม โอ้โห ติดช่อง โอ้อีกตัวหนึ่งมาครับ โดนระยะไกลด้วยมันหนี เรารีบจัดการฝั่งนี้ก่อนท่านผู้ชม อันนี้ล่ออีกแล้วเสื้อแพร ล่วง โดนไปครับ โดนไปอีกครับ ต่อเนื่องไปเลย เรียบร้อยนอนครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูธงก่อนท่านผู้ชม เขาน่าจะนอนไปสักพักเลย โอเคชนะได้แล้วท่านผู้ชม เราอยู่ที่2เนาะ ทำไป500แต้ม หรือว่ามันไม่เรียงก็ไม่รู้นะท่านผู้ชมตรงนี้ โอเคหลักๆก็เท่านี้แหละครับท่านผู้ชมยุทธจักรต่างแดนช่วงที่3เนี่ย หลักๆคือลงประลองอย่างเงี้ยท่านผู้ชมแบ่งสองฝั่งระหว่างฝั่งตรงม้วนกับฝั่งต่างแดนซึ่งมันก็สุ่มเนาะ โอเค ก็ลองมาเล่นกันดูครับสนุกดีแก้เซ็งดีกว่าไปเก็บปานเปล่าๆอย่างเดียวไม่ ได้มาฝึกฝีมือด้วยท่านผู้ชมฝึกใช้ skill ฝึก combo ของสำนักตัวเองอะไรอย่างเงี้ย โอเคครับก็เดี๋ยวสำหรับ EP นี้ก็สั้นๆเพียงแค่นี้นะท่านผู้ชมเดี๋ยวก็ไว้พบกันใน EP หน้าเนาะก็ก่อนจะจากกันไปก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ผมด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าครับสวัสดีครับ